เรามีน้องฟีด้ากับน้อง บี โอ นะ รับประกันเลยว่าไม่มีใครทำอะไรเราได้ครับ นี่เจอคลื่น ชุบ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  เราสามารถโยกได้นะครับ โยกกันปลานี่ เหมือนน้องเป็นนินจา นี่เจอนารูโตะนะ นี่ปลาทะลุสายฟ้าดอกละพันครับบอกเลย โหสะใจแน่นอน นี่แล้วก็น้องฟีด้าบัฟครับ โอ้โห วันนี้ทีมเราจะตายยังไงครับเนี่ยบอกหน่อยครับไม่โอ้โห นี่เพื่อนๆดูดิ เนี่ยเราโดนลุมเป็นสิบนะ แค่มีน้องฮิวตัวเดียวไงก็ไม่ตายครับ สวัสดีครับ มี Luckybear นะครับ เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ อ่า แล้วนี่คือช่องทางการเติมเงินนะครับ ก็ใน Facebook Elastic Shop ได้นะครับ แล้วก็ทาง ไลน์ อย่าลืมพิมพ์แอดด้วยนะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว เวลาเติมก็บอกผ่านมาทาง Luckybear ด้วยนะครับ อ่า ขอบคุณมากนะครับ ฮะสวัสดีครับ มี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่ใน เอส เอส โค นะครับผม วันนี้จะมาบอก tier ตัวละครนะครับ ที่ควรเปิด แล้วก็มีรี ไอ ดี ไหมหมีได้ไปทดลองนะครับ คือจริงๆตอนนี้แค่เอา ไอ ดี เข้าไปเล่นเกมก็ยากฮะ ส่วนใหญ่จะถ้าไม่ได้สมัคร closed beta นะครับ แล้วก็ได้รับเลือกก็คงไม่ได้ เออแล้วก็ในส่วนหนึ่งก็คืออาจตอนนี้มีคนมาขายโค้ดอยู่โค้ดละเจ็ดสิบบาท ถ้าใครอยากจะลองก็สามารถมาเล่นได้นะครับ มีภาษาไทยนะครับ แล้วก็โค้ดแรกตอนนี้ยังไม่มีนะ อันนี้หมีเช็คมายังไม่มีนะครับ แล้วก็ในส่วนการที่รี ไอ ดี สามารถลบตรงนี้ได้ไหม เคลียร์เนื้อหา cache นะครับ หรือว่า logout ตอนนี้ยังรีไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆคิดจะรี ไอ ดี ตอน Open Beta ก็เดี๋ยวไปรอทำรอเลยครับ ทำเมลหนึ่ง หนึ่งเมลต่อหนึ่ง ไอ ดี ประมาณนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวมีขออนุญาตให้ดู tier ตัวละคร เดี๋ยวจะรีวิวระบบเกมต่างๆ หมีเล่นก็เป็นเกมที่ค่อนข้างสนุกสำหรับหมีนะ ค่อนข้างสนุกอยู่นะครับ อ่ะเดี๋ยวมีขออนุญาตพูดถึงเอ่อเกมก่อนแล้วกันนะครับ ตอนนี้เกมเปิดอยู่ closed beta ทั้ง iOS และ Android นะครับ แล้วก็ พี ซี ด้วยวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเก้า ก็ closed beta แค่สองวันเท่านั้นเองนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากทดลองเกมนี้ก็ต้องรีบมาจัดนะครับ เกม Cross Platform Tactics เอส อาร์ พี จี นะครับ จัดทีมต่อสู้วางแผนกลยุทธ์พัฒนาโดย Unreal Engine ก็ภาพค่อนข้างสวยมากนะ ค่อนข้างดีนะ ค่อนข้างดีมากนะครับ กราฟิกแบบ สอง ดี สาม ดี ที่พาคุณไปเปิดประสบการณ์ต่อสู้นะครับ เกมจะมีโหมดท้าทายแชมเปี้ยน เอ่อ แชมป์ลีก แล้วก็ raid boss แล้วก็ mission นะครับ ปรับใช้งานกลยุทธ์ต่างๆ เสริมพลังและพัฒนาตัวละคร ระบบกาชาช่วยพักดื่มชาด้วยนะ โอ้โห ระบบช่วยดื่มชาก็คล้ายๆเหมือนเราพักเราได้สตีน่าอะไรประมาณนี้ครับ อ่า แล้วก็มีปฏิปฏิกิริยาประสาน combo ตัวละครด้วยนะครับ แล้วก็ปลดล็อกอีเวนต์แล้วก็ภารกิจต่างๆ ก็น่าเล่นอยู่นะ อ่า เดี๋ยวมีมีขออนุญาตพูดถึง tier ตัวละครให้ฟังนะครับ อ่า อันดับแรกถ้าเกิดเพื่อนๆคิดจะรีนะ ให้เล่นถึงประมาณ สี่ ด่านครับ พอผ่านประมาณ สี่ ด่าน สี่ ด่านคือ สี่ สี่การต่อสู้แต่หมีจำไม่ได้แล้ว มันเยอะมากนะ อ่า แล้วมันก็จะมีโปรดไอเนี้ยครับ อ่า Spirit Dice นะครับในการเปิด แต่อันนี้มันจะต้องเป็นในส่วนการเติมเงินนะ ถ้าเกิดเป็นในส่วนเอ่อกาชาลุงนะครับ มีก็เลยขออนุญาตแนะนำมาเป็นในตู้ส่วนตู้ สอง เพราะว่ามันจะแจกอยู่ สิบ โล แล้วก็เราสามารถใช้เจ้าไอ้ไอ้นี่เปิดได้ต่อนะครับ เราสามารถกดเข้าไปทดลองเล่นได้ด้วยนะครับ ซึ่งตัวของน้องโรลี่ใช่ไหมอ่า เป็นตัวละครของ tier ที ศูนย์ นะครับ เดี๋ยวมีขอขึ้นให้ดูนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมีขอ นี่มีหนึ่งตัวนะครับ ที ศูนย์ ที่เพื่อนๆควรจะเปิด แล้วก็มีโอกาสออกมากสุดแล้ว เพราะว่าน้องจะเป็นตัวละครอ่าอ่าสำหรับคอเกมนะครับ มีขอแนะนำ UgPhone นะครับ สามารถเปิดเห็นไหมไล่ทีละ use ได้เลย สามารถเล่น สิบ เกมพร้อมกันสบายเลยครับ อ่า ต่อไปในเรื่องราคานะครับ UVIP จะอยู่ที่วันละ สิบ บาทต่อวันนะครับ ต่อไปในส่วน GVIP จะอยู่ที่วันละ สิบสอง บาทต่อวัน ตอนนี้มีโปรโมชั่นสุดคุ้มครับ สามสิบ วันกับ เก้าสิบ วัน ซึ่งราคาจะอยู่ที่ UVIP สี่ร้อยหกสิบห้า บาท เหลือ สองร้อยแปดสิบห้า บาท แล้วก็ GVIP เหลือ ห้าร้อยสี่สิบ บาท เหลือ สามร้อยยี่สิบ บาทครับ ราคาตามในรูปเลยครับ ตอนนี้ถูกมากอ่าอย่าลืมใส่โค้ด Lucky Bear ด้วยนะครับ จะมีส่วนลดด้วยนะครับ ยังไงก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันเนาะ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนการซื้อนะครับ นี่เห็นไหมแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่มาใหม่เนี่ยมันจะมีฟรี สี่ ชั่วโมงครับ อย่าลืมใส่โค้ด Lucky Bear ด้วยนะครับ เสร็จแล้วเพื่อนๆกด เจ็ด วัน เสร็จแล้วก็กดสั่งจ่ายได้เลยครับ สามารถจ่ายได้ทุกธนาคารเอ่อทั่วไทยเลยครับ rate up ของตู้นี้จะออกง่ายสุดนะครับ ต่อไปตัวที่ สอง ที่พยายามหาเลยคือเจ้าไซลอสนะครับ ส่วนตัวอื่นตรงนี้หมีดูแล้ว tier ไม่ถึง ที ศูนย์จะอยู่จะอยู่ประมาณ ศูนย์จุดห้า กับกับ tier หนึ่งครับ แล้วก็ไป tier สองนี่ ตัวตอนนี้มีทั้งหมดแค่นี้แต่เดี๋ยว Open Beta จะมีเพิ่มนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆอยากทดลอง test ตอนนี้เปิดตัวไหนก็มันก็เก่งหมดแหละ เพียงแต่ว่าตัวไม่เก่งมันก็จะไปอยู่ ที สอง เก่งสุดๆเลยก็ ที ศูนย์ แล้วก็ ศูนย์จุดห้า จริงๆที tier ที ศูนย์ กับ ศูนย์จุดห้า ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะ คือมันออกแนวแบบ all around เล่นได้ทุกโหมดนะครับประมาณนี้ ก็สำหรับคนที่กะว่า Open Beta จะไปรีก็ <laughs> ตัวแรกแน่นอนนะ ไม่ต้องห่วงเลยถ้าอันนี้มีพูดดักไว้นะ แต่ว่าเดี๋ยว Open Beta จะมีการเปลี่ยนแปลงก็ไม่มีอะไรครับ แต่ตู้เนี่ยตอน Open Beta ก็เป็นแบบนี้เหมือนเดิมนะครับ ก็หาตัวนี้ครับหนึ่งแล้วก็เป็นในส่วนไซลอสถ้าเกิดมี สอง ตัวนี้ได้ก็สบายๆครับ อันนี้พูดถึงคนอยากจะไปรีขายตอน Open นะนะ อ่าอ่ะเดี๋ยวมีขออนุญาตเปิดกาชาให้ดูเลยแล้วกันนะครับบอกว่าน้องจะมานะครับผม โอ้โหเมื่อกี้หมีเริ่มดู rate ว่ะกี่เปอร์เซ็นต์อ่ะอ้าวสีทองครับอาชาอุ้ยน้องฟีด้า น้องฟีด้าอยู่ tier ไหน น้องน่ารักขนปุยปุย โอ้โห ฟีด้าอยู่ tier ไหนครับหาไม่เจอแป๊บนึงนะ <laughs> จะบอกจะบอกไม่อยู่ใน tier นะคาเลยนะ เปิดทั้งทีไม่ออก โอ้ไม่รู้นะครับมีเพ่งอยู่ โอ้ทองออกตัวเดียวจริงเหรอเนี่ยใจร้ายจุง อ้าว น้องทีด้าเป็นในส่วน ที ศูนย์ ครับ แปลว่าหมีได้ตัวดีแล้วครับหมีได้ตัวแบกแล้วเย่อ้าวเดี๋ยวหมีก็ขอเปิดต่อเลยครับ ใช้อยู่ทั้งหมดนะครับ สิบหก คิตตันบวก สามร้อยยี่สิบ อ้าว คิตตันไม่พออีก เออ เดี๋ยวนะมันใช้อะไรเปิดนะ อ๋อ มันใช้เป็นไอ้นี่ ก็คือเกมนี้เริ่มมาเขาแจกแค่สิบโลเองนะ เพื่อนๆต้องไปหาตามด่านเองนะครับ อ่า ในสุดหมีก็ได้ตัวละคร ที เอส มาตัวหนึ่งแล้ว เออ เป็นหมีก็โชคดีเนาะ ช่วงนี้ทำอะไรก็ดวงดีไปหมดเลย หรือว่ามันล็อกเปิดได้น้องหรือเปล่า นี่หมีก็ไม่รู้นะครับ อ๋อ ตอนนี้ต้องผ่าน สิบเอ็ด โอเคครับ เดี๋ยวมีขออนุญาตไปรีวิวทีมให้ดูนะครับ ที่เปิดมา มีแค่ได้แค่ตัว tier ซี ศูนย์ แค่ตัวเดียวเองนะครับ ไป เดี๋ยวเราไปลุยกันดีกว่านะครับ กู้โลกมากๆเลยครับ อ่ะ เดี๋ยวมีขออนุญาตทดลอง test ระบบมาดูสักอีกสักสองตาแล้วกันเนาะ ถ้าใครชอบแนวแบบกันฐานกันบ้านวางแผนกลยุทธ์การต่อสู้ต้องชอบแน่ๆ ทำไมหมีเล่นแล้วหมีรู้สึกออกแนวแบบ โอ้โห อย่างนี้เก่งขนาดนี้ <laughs> มาอยู่ตรงนี้ไม่ได้ครับ ต้องไปอยู่ทางซ้ายเลยนะ มีตัว damage โอ้โห นี่เรากองทัพผู้หญิงชัดๆเลยนะเนี่ย ดูครับ ตัวหลักเราก็เก่งนะครับ ตัวหลักเราอะตัวหลักเราก็เก่งนะครับ ที่เขาแจกอะอ่ะเดี๋ยวมี test ให้ดูอีกสักสองตานะครับ เผื่อใครที่แบบว่าอยากเล่นก็ เอ่อ ถ้าสมัคร closed beta ตอนนี้ไม่ทันครับ ต้องไปหาซื้อไอดีประมาณ เจ็ดสิบ บาท ห้าสิบ ห้าสิบ นี่มันดัก นี่มันด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์ ชัดๆเลยเกมไอ้นั่นอะอะไรนะ มีมาเล่นนานแล้วว่ะ ด็อกเตอร์ ลุยครับ
音響スタンバイ。
เราสามารถกดน้องขึ้นที่ได้ครับ เห็นไหม เราสามารถกดโยนไปได้นะครับ กดเดินได้นะ อ่า โอ้ มันฮิวดีจริงๆ โอ้โห เลือดลดควบนี่จะเป็นบอสแน่เลยครับ โอ้โห ตีเราอย่างนี้ ได้ ได้พลังโชว์ครับ ฟื้นฟูทุกคน จัดไป นี่ เจอพลังฮิวสุดยอดของเรา หกร้อยหกสิบเจ็ด เด้งรัวๆครับ เอาดิจะตายไหมล่ะ เอาดิ หมีว่าหมีน่าจะเอาตัวโจมตีเดี่ยว อันนี้มันโจมตีกลุ่ม เบาด้วย อันนี้เอาโจมตี โคโจมตีกลุ่มทุกตัวเลยที่หมีวาง โอ้ยิงธนูแรงนะพันพันหกเลยเหรอ มี combo นะครับ เอาจุกจุกจุกโอ้มาเรา buff กันหน่อยครับ เราฮิวแล้วต้อง buff ต่อ นี่หนูเองค่ะ โอ้โห จะตายยังไงวะเนี่ย ฮิวแบบแรงมาก แบบเอามาตาชัดๆเลยอ่ะ โอ้อย่างนี้แบบรีหาใครไม่รู้ว่าใครเอาเฟย่าครับ สุดยอดเลย เอามีตัวตุ๋ยครับ เห็นปะมันก็จะแบบมาตุ๋ยเราข้างล่างบ้าง ข้างขวาบ้าง ข้างบนบ้าง ซึ่งทำอะไรเราไม่ได้หรอกครับ เรามีฮิวสุดยอดอยู่ อ๋อ อันนี้รวบศัตรู เออ รวบศัตรูดีนะครับ แล้วก็โจมตีหมู่ เดี๋ยวมีไปเอาโจมตีเดี่ยวอีกสักตัวหนึ่งมาดีกว่าครับ มันจะได้แบบ เอ่อ perfect team ฉันจะฮิวทุกคนเอง นี่ เลือดเด้งกันไม่หยุดนะครับ โอ้ยนั่นก็ sniper ส่องจังเลยเพื่อน นี่ นี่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  อ๋อ หมีรู้แล้ว ไอตัวธนูตัวนี้มันยิงแรงเพราะว่ามัน มันยิงออกมาหลายๆดอก ถ้าเกิดสมมติเรายิงต่อหน้ามันจะโดนหลายดอกมันเลยแรงครับ โอ้โห มากลุ่มมาแค่ไหนก็ตายครับ บอกเลย buff ให้ทุกคนซะหน่อย
ビートに合わせて。
โอ้เข้ามาเยอะครับ ตอนเห็นปะคู่ต่อสู้ศัตรูมันจะวิ่งเข้ามาพยายามทำเสาเสาไฟเราให้พังนะครับ ซึ่งเราทำไงครับ เราต้องไม่ยอมแน่นอนนะครับ อ๋อ ตัวละครตัวนี้มันสร้าง barrier ได้นะ อันนี้เห็นป่ะเวลาเราใช้ skill อันนี้เป็นข้อดีของเกมที่เห็นป่ะเราสามารถหมุนได้สามร้อยสามร้อยหกสิบองศาเลยครับ ว้าวสนุกสนาน นี่กดเดินเข้าไปก็ได้นะครับ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหมุนมากไปเดี๋ยวก่อนขออภัยเริ่ม เริ่มเมาแล้วครับ เอออ่าโดนหมดครับ พยายามพยายามหมุนให้โดนให้หมดครับ จะได้คุ้มๆ อ่า
早く終わらせないと。
เปี้ยง ตายหมดครับบอกเลย อ้าวน้องมาบาบาบต่อบาบกันอีกซะหน่อย นี่ถ้าเกิดสมมติมันอยู่ข้างๆเราอย่างนี้นี่บอสนะครับ จะโดนทุกดอกเลยครับปุ๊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 บโอ้สองพันเก้าเลยเหรอ แรงมากครับ ไอ้ธนูผู้ชายคนนี้มันอยู่ tier อะไรวะ มีดูแป๊บนึงนะ รู้สึกจะไม่ติด tier แต่แม่งเก่งนะ เอาจริงๆไม่ติด tier นะ น่าจะต้องแบบสาย damage น่าจะมีตัวเก่งกว่านี้เยอะนะครับ ประมาณนี้นะ คำถามก็คือเมื่อไหร่เราจะเลื่อนรถครับเนี่ย
リズムを変えれば違う景色が見えますよ。
เฟด้า น้องเฟด้าเซ็งแล้วครับเนี่ย โอ้โห เลื่อนไม่ลดสักทีอ่ะ บุกไม่เลย บุกไป นี่หมีว่ามันสนุกนะ เพราะว่าเดี๋ยวหลังๆมันน่าจะแบบมาเป็นร้อยเลยนะครับ ในการต่อสู้กับพวกเรา อ๋อ อันนี้มันบินมานะ โจมตีไม่ได้นะครับ นี่ต้องใช้ barrier แหละ
手伝ってほしいの？
นี่สร้าง barrier ครับ
急のおやつをお見舞い。
อ้าว เฮ้ย ไม่กูไปสร้างตรงนู้นนะ เอ้า ชิบหายฐานเถินโดน
ここはもっともシャイン
ยังมือใหม่อยู่นะครับตอนนี้ เฮ้ย โอ้โห มากันบึ้มอย่างนี้ ต้องยิงกันหน่อยครับอย่างนี้ โอ้โห จ่อๆอย่างนี้โดนทุกดอกครับบอกเลย รับไปธนู โอ้โห นั่นมันเผาไฟใหญ่เลยว่ะ แต่ก็เลือดไม่ลดครับ ฮิวเต็มตลอด อันนี้สามารถรวบได้ครับ เออ โอ้โห บอสมันเผาอย่างเดียวเลยว่ะ โอ้โห ขนาดเผาขนาดนี้แล้ว ยังเลือดลดแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์เหนือเนี่ย ฮิวเต็มซะหน่อย โชว์ให้หนูๆเขาดู ตอนนี้ขาดคือ damage ครับ <laughs> damage ไม่ดี damage ไม่ไม่ไม่แรงพอครับ จะจบ
指示を待ってるよ。これでも食らえ。
สงสัยต้องเอานางเอกออกเบาไปหน่อย มันมันโจมตีหมู่ก็จริงแต่คือมัน มันไม่แรงเท่าไหร่อ่ะ โอ้โห เลือดเต็มตลอด รีใครไม่รู้เอาอะไรนะ บอกเลยเอาฟรีด้าเนี่ยแหละแม่งอมตะชัดๆเลยเพื่อนๆดูดินะ เลือดไม่ลดเลยนะ เอาละจบกันตรงนี้แหละ เฮ้ยทำไมยิงไม่ได้วะทำไมตายเต็มแล้วไม่หรอ โอเคครับ ผ่านแล้ว โอ้โห เราได้ตัว tier ที ศูนย์มาจบเลยครับ ยังไงก็ไม่ตายนะครับ เดี๋ยวเราต้องไปหา damage ทั้งสองตัว damage ก็หาน้องเนี่ยแหละ ผมดำหน้าตู้เลยครับ อีกตัวหนึ่งโหสบายเลย ใสๆ อ่าแล้วนี่ก็คือรีวิวระบบของ Ash Echo นะครับ ให้เพื่อนๆดูก็สำหรับใครที่ชอบแนว Turn Based แล้วก็ตัวละครที่เราควรจะหาตัวไหนก็ลองเปิดดูได้แล้วกันนะครับ รับประกันเพื่อนๆที่ชอบแนววางแผนน่าจะชอบนะครับ เอ๊ะเดี๋ยวตะกี้จบมันมันให้ตั๋วมาเปิดปะจะได้ไปเปิดน้องน้องหัวดำนะครับ อยากได้ damage สักตัวหนึ่งโอ้อย่าเพิ่งครับพี่ เดี๋ยวผมขอไปเปิดไปที่จุดเกิด อ๋ออันนี้มีมีเป็นมีเป็นโหมดเล่นด้วยนะครับสำรวจอ๋อเดี๋ยวไว้ก่อนได้ไหมครับเนี่ย เดี๋ยวค่อยมาครับ เดี๋ยวขอเดี๋ยวขอขอว่างก่อน ตอนนี้ขอมารีวิวเกมก่อนครับ มาโปรโมทเกมสักนิดนึง ไม่มีแจกของบ้างเลยเหรอครับเนี่ย <laughs> เปิดไม่ได้เลยโฮ้ยซึ่งจะเรื่องเฮ้ยมันเปิดไม่ได้ อ๋อ มันต้องสามพันป่ะ ขาดนิดนึงเหรอ อ่าไม่เป็นไรครับ เปิดทีละหนึ่งไปก็ได้ครับ เผื่อออก มา เฮ้ย มานี่คุ้นๆว่าหัวเขียวเนี่ย อ๋อ เออ ตัวใน tier น่าจะเป็นตัว อ้าว ทองครับ เฮ้ย อ้าว บีโกเนียคือใครครับเนี่ย บีโกเนีย
知りたいんだい。
น้องผู้หญิงผมดำ อ้าว อยู่ tier ที่ ศูนย์จุดห้า ครับ โอ้โห ทีมหมีปึกเลยได้ damage แล้วในที่สุดนะ โอ้โห สบายเลยครับอย่างนี้ เดี๋ยวขออนุญาตไปรีวิวอีกสักรอบหนึ่งแล้วกัน ได้ได้ได้ damage มาอยากรู้ อยากรู้ไง damage ตัวที่มันต้องหาตอน open beta จริงๆคือตัวไหนนะครับ จะได้แบบเออเพื่อนๆจะได้แบบสบายไง ใช่ปะจะได้ไม่ต้องมานั่งลำบากแบบนี้นะครับ ต้อง ต้องเป็นคนต้นเรื่อง ต้องพยายามหาอะไรแบบนี้นะ เออ โอ้โห ทองออกยากนะเนี่ย ทำทำไปเล่นไป ที่ผ่านมาคือฉันโชคดีใช่หรือไม่ เออ เขายังไม่เปิดโหมดให้อัพตัวละครเลยใช่ไหมเนี่ย โอ้เราได้ตัวจี๊ดมาสองนะครับ ตัวแบกนะ อ้าว โอ้โห อยู่คนแรกหมีก็ไปดู เพิ่มพลังยังไม่ได้นะครับ บันทึกของกัปตัน น้องใช้แส้ โอ้โห สอ สอ สมรภูมิแบบนี้ใช้แส้ดี
何を探してるの？
อ้าว มีแจกด้วยนี่ครับ โอ เอส อาร์ เป็นการ์ดนะ แจก เอส อาร์ การ์ดด้วยนะครับ รีวิวให้เลย โอเคครับ มี อ่ะเดี๋ยวมีขออนุญาตไป test ก่อนแล้วกันนะครับ ลองไป test ดูดิมีอยากเล่น โซริโอฐานข้อมูล ด่านมันไปยังไงวะเนี่ยเพื่อน อ๋อ นี่ไงเจอแล้ว เอส สอง หนึ่ง ป้าครับ ลุย เรามาผ่านด่านสองแล้ว คือหมีบอกเลยนะ ถ้าเกิดหมีมีตัว tier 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 T ศูนย์แบบนี้สองตัวนะ หมีจบได้สบายๆเลยครับ ทุกด่าน มา เดี๋ยวเรามารีวิว อ้าว อันนี้เป็นบังคับนี่หว่า no one เอ้ย เฮ้ยแต่หมีดูเกมมันก็ไม่ได้ออกตัวยากมากนะเพื่อนๆ เออ เกมมันไม่ได้ออกตัวยากมากครับ ใครๆก็น่าจะเปิดหาตัวได้นะครับ เออปาระเบิดครับ อันนี้เหมือนกันการการไม่ให้พวกมันบุกนะครับ เราสามารถโจมตีกลุ่มได้ครับ
指示を待ってるよ。
เอ้ย เออ นี่นี่นี่ เออ เนี่ยแหละ ไปเลย
これでも食らえ。
<laughs> น้องปลากระดาษแรงอยู่นะเนี่ย
雲を貫け。いつでもご下命ください。
นี่โจมตีกลุ่มครับ โอ้ มานิดเดียวอย่าพึ่งดีกว่า โอ้โห แรงมากนะครับ สาวๆ
皆さんのご助力のおかげ。
อ่ะ เดี๋ยวเราไปรีวิวตัว ที ศูนย์ สองตัวแล้วกันว่ามันเจ๋งจริงหรือเปล่านะครับ อ่า เราได้ลงสักที หมีรู้สึก ตัวหลักเรามันแค่โจมตีหมู่เองอะ มันเหมือนบังคับลงป่ะครับเนี่ย มันมันออกไม่ได้วะ เอ่อ ลงตัวที่แปด ลงตัวที่แปดได้แล้วเหรอ อะไรเนี่ย เต๋า อ๋อ มันเอาไปสำรองได้นะ ลงไปสำรองได้ ฟีด้า ซุย นี่เลย นี่ เราจะได้มา
前にいた組織、
รีวิวตัว ที ศูนย์กันสองตัวครับว่ามันจะเจ๋งขนาดไหนนะครับผมหมีโชคดีแล้วเนี่ย
今でも私の懸賞金を解除してないってさ。
โอ้ Open Beta หมีจะดวงดีแบบนี้นะ เอาใครลง อ่า เรียบร้อยครับ หมีเช็คเรียบร้อยแล้ว
陣を構えよう。
เดี๋ยวดูดีว่าตัว damage ของเราตัวนี้ครับ นี่กดไปเอาแส้ตีครับ นี่ โอ้โห ตีหมู่แรงครับ ตีทีเดียว
ビートに合わせて。
โอ้โห monster มันโหดเว้ย นี่เจอพี่ธนูครับ ต้องรอให้มันเข้ามาใกล้ก่อนแต่ไม่เป็นไร โอ้โห เบาอ่ะหมีว่าน่าจะเก่งกว่าอีก โอ้โหตอนนี้ข้าศึกมาเยอะมากครับ ฝั่งซ้ายฝั่งขวา แต่เราทำไงครับ เรามีฮิวยาฮิวหมูครับ เต็มทั้งปาร์ตี้เฮ้ยทำไมหมีรู้สึกตะกี้มันเบาๆวะ
どう恩返し
นี่ใครบอกเบาเจอ นี่ปาธนูขึ้นครับ เอาทำไมมันไม่ตายวะ หรือว่าศัตรูมันถึกเหรอ
に捧げな。
เอ้ย โอ้โห
ここをもライズアップ。
คือตอนนี้ศัตรูถึกแล้วนะ ไม่ได้แบบยิงทีสองทีตายนะเนี่ย อย่างไอพี่ธนูตอนแรกยิงแรงมากเลย ยิงดาบดอกละสี่ร้อยขีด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 แล้วเนี่ย ไปจับรวบมันมูหน่อยเพื่อน เออ มา เข้ามานี่ เป็นตัว damage หมู่ที่กว้างมากครับน้อง
捕らえて食い
น้องผมดำนะครับ tier T ศูนย์นะโหปลาโคตรแรงเลยอะโอ้โหอย่างนี้ตัว T ศูนย์ครับ เรามี เรามีน้องฟีด้ากับน้อง บี โอ นะ รับประกันเลยว่าไม่มีใครทำอะไรเราได้ครับ นี่เจอคลื่น ชุบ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  <laughs> เราสามารถโยกได้นะครับ โยกกันปลานี่ เหมือนน้องเป็นนินจา นี่เจอนารูโตะนะ นี่ปลาธนูสายฟ้าดอกละพันครับบอกเลย โหสะใจแน่นอน
に合わせて。
นี่แล้วก็น้องฟีด้า buff ครับ โอ้โห วันนี้ทีมเราจะตายยังไงครับเนี่ยบอกหน่อยครับนี่ทุบเข้าไป แต่ฟีด้านี่หมีมองว่ายังไงก็ต้องมีนะ มันน้องฮิวแลบแบบอมตะเลยอะคือปาร์ตี้เราหมีดูแล้วเลือดไม่ลดเลยนะครับ เอาไปนินจาโอคาเงะเจอไงเจอนารูโตะโอคาเงะรุ่นที่สี่หน่อยเป็นไงนี่ โอ้สบายเลยครับบอกเลยนะ เรามีสอง tier T ศูนย์คอยแบกนะครับนี่นี่นี่ buff อีกซะหน่อย buff อีกซะหน่อย เอาผ่านแล้วเหรอ อ๋อ มันมีสอง wave นะครับ ผ่าน wave นี้เสร็จก็เดินมา wave นี้ต่อ แล้วก็มันก็จะออกมาลุมเรานะ เอาไปก่อนเลยครับธนูโรบินฮูดอึก นี่ อ้าว ใช้หมดแล้ว เอ๊ะ มันเหมือนมันต้องเคลื่อนที่ไปตรงไอ้นี้เปล่าวะ น่าจะใช่
どう恩返ししてくれるんだい？
อ๋อ มันให้เราเข้ามาตรงนี้ใช่ไหม โอเค อัดมาครับ นี่ มาแล้วครับ ทางนี้ต้องมาทุกคนดิ เออ ไป
存分に踊ディレクターに見せるんだ。わかったかい？
เคลื่อนที่ครับไปอยู่ด้วยกันดีกว่าครับ จะได้ฮิวง่ายๆ ฟื้นฟูพลังทุกคน เออชิงนี่เต็มตลอดเขาบอกเลย เคลื่อนที่ครับไปอยู่ด้วยกันครับ โอเคเหลืออีกคนหนึ่งยังไม่มา มาเลยพี่คอน มารวบหน่อยเร็ว อ่าโหเยอะมากครับตอนนี้เราต้อง ทุกแกมานี่จับดึงครับผม อุ้ยท่าคู่เหรอ อัศนีบาทท่าไม่ตายครับ โอ้โหแรงอยู่แล้วนะสองพัน ใช้ท่าไม่ได้ครับตอนนี้ แต่ว่ายังฮิวได้อยู่ครับสบาย เห็นป่ะเพื่อนๆสังเกตดิ ฟรีด้านี่หมีบอกเลยยังไงก็ต้องมีนะ เห็นป่ะเลือดแม่งเต็มตลอดเลยอ่ะ เออ เลือดมันเต็มตลอดจริงๆอ่ะ คือจะขาดใครก็ได้แต่อย่าขาดฟรีด้าครับ เราแบบไอ้นี่มาก โอ้โหนี่เพื่อนๆดูดิ เนี่ยเราโดนลุมเป็นสิบนะ แค่มีน้องฮิวตัวเดียวไงก็ไม่ตายครับ ตัวเดี๋ยวกูอาจจะต้องตายแล้วแหละ โอ้ยยังปาไม่ได้ว่ะ
もっと盛り上げましょう。アンコール
บัฟครับ
リズムを変えれば違う景色が見えますよ。
หมีว่า เอานินจาโอคาเงะไปตุ๋ยดีกว่าครับ ต้องไปตุ๋ยแล้วนะ พวกแม่งอัดกันใหญ่เลย เนี่ยครับหน้าที่ของเราครับ ไปเลยครับหนึ่งคน ขอไปตุ๋ยหน่อย เออ ไปตุ๋ยหน่อย มันจะได้ไม่ต้องซ่ากับเรามาก ไม่มีท่ายิงครับ
その無駄な魂、私に捧げな。
ไงน้องฟีด้าก็เต้นเลือดเต็มตลอดครับ บอกเลยนะ นี่ขนาดโดนลุมทุกทิศทางนะเนี่ยโอ้ยนี่ เอ๊ะ มีรู้สึกว่าเกมนี้แค่ด่านสองก็เริ่มยากแล้วนะ นี่ครับ เจอนินจาโอคาเงะเข้าไป อ๋อ น้องน้องจะปล่อยเป็นออร่าครับ ใครจะโดนอยู่ข้างๆน้องจะโดน damage ครับ นี่ ผ่านแบบเลือดเต็มทุกคนครับผม ประมาณนี้ อ่ะ เอาเป็นว่าเป็นการรีวิวตัว ที ศูนย์ แล้วกันครับ ว่าทำให้เกมเล่นง่ายกว่าเดิมเยอะนะครับ ประมาณนี้ อ่ะ ขอให้คนเล่นเกม Ash Echo ยังมีความสุขแล้วกันนะครับ อ่ะ แล้วเจอกันนะครับ